เฮลิคอปเตอร์ Eurocopter AS365 Dauphin หรือที่รู้จักกันในชื่อ Dauphin คือหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ที่โดดเด่นที่สุดในโลก ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งภารกิจพลเรือนและการทหาร ด้วยรูปลักษณ์ที่เพรียวลมเสียงเงียบและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมทำให้เครื่องรุ่นนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางการบินเฮลิคอปเตอร์ในยุคใหม่ AS365 Dauphin ถูกพัฒนาโดยบริษัท Aerospatiale จากฝรั่งเศสในช่วงทศวรรษ 1970 ต่อมาได้กลายเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์สำคัญของ Eurocopter และปัจจุบันอยู่ภายใต้ชื่อ Airbus Helicopter จุดเด่นของ Dauphin อยู่ที่การใช้ระบบหางแบบ Fenestron ซึ่งเป็นพัดลมใบพัดในท่อแทนการใช้ใบพัดหางแบบทั่วไปทำให้มีเสียงเงียบลงเพิ่มความปลอดภัยและลดการสึกหรอของชิ้นส่วนระบบนี้ยังกลายเป็นเอกลักษณ์ที่หลายคนจำได้ทันทีเมื่อเห็นเฮลิคอปเตอร์ตระกูล Dauphin ในด้านสมรรถนะ AS365 Dauphin ใช้เครื่องยนต์กังหันคู่เทอร์โบเมซ่าอาเรียลซึ่งให้กำลังมากเพียงพอในการบินทั้งในสภาพอากาศร้อนและที่สูง สามารถทำความเร็วได้สูงสุดประมาณ 306 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยบินไกลกว่า 800 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับเฮลิคอปเตอร์ขนาดกลาง นอกจากนี้ยังมีระบบเอวิโอนิกที่ทันสมัยและห้องนักบินแบบ Glass Cockpit ในรุ่นใหม่ทำให้นักบินสามารถควบคุมและตรวจสอบการทำงานของเครื่องได้สะดวก ภารกิจที่ AS365 Dauphin รองรับนั้นหลากหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นภารกิจค้นหาและกู้ภัย SAR การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินการลาดตระเวนทางทะเลการขนส่งบุคลากรรวมไปถึงภารกิจทหารอย่างการลาดตระเวนติดอาวุธและการปฏิบัติการพิเศษ กองทัพและหน่วยงานรัฐบาลหลายประเทศทั่วโลกเลือกใช้รุ่นนี้เพราะความเชื่อถือได้และการบำรุงรักษาที่ไม่ยุ่งยาก ตัวอย่างหนึ่งที่หลายคนอาจคุ้นเคย คือการใช้งานในหน่วย SAR ของฝรั่งเศสและสหราชอาณาจักรที่ใช้ Dauphin ในการกู้ภัยทางทะเลอย่างต่อเนื่องมาหลายทศวรรษ เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้สามารถบินเข้าไปในพื้นที่ที่ยากลำบากและทำการลอยนิ่งเหนือทะเลได้อย่างมั่นคง ทำให้การชูชีพและการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเป็นไปได้อย่างปลอดภัย สำหรับประเทศไทยเองเฮลิคอปเตอร์ AS365 Dauphin ก็ถูกนำมาใช้งานในหลายภารกิจหน่วยงานตำรวจหน่วยกู้ภัยและกองทัพเรือไทยเคยใช้เฮลิคอปเตอร์ตระกูล Dauphin ในการค้นหาและกู้ภัยรวมทั้งลาดตระเวนทางทะเลเพราะเครื่องรุ่นนี้มีความคล่องตัวสูงและมีสมรรถนะเหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศของไทย อีกหนึ่งจุดเด่นของ Dauphin คือความสะดวกสบายภายในห้องโดยสาร ตัวเครื่องสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้มากถึง 12 คนขึ้นอยู่กับการจัดที่นั่งห้องโดยสารกว้างขวาง และสามารถติดตั้งอุปกรณ์ทางการแพทย์หรืออุปกรณ์พิเศษได้ตามภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นเตียงพยาบาล ระบบควบคุมทางการแพทย์หรืออุปกรณ์กู้ภัยทางน้ำ ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Dauphin ถูกออกแบบด้วยมาตรฐานสูงสุดทั้งโครงสร้างที่แข็งแรงระบบควบคุมที่แม่นยำและการทดสอบที่เข้มงวดก่อนเข้าประจำการ นอกจากนี้ยังมีระบบเก็บน้ำมันเชื้อเพลิงป้องกันการรั่วไหลในกรณีฉุกเฉิน และระบบดับเพลิงภายในห้องเครื่องยนต์ทำให้มั่นใจได้ว่าผู้โดยสารและลูกเรือจะได้รับการปกป้องอย่างดีที่สุด รุ่นที่โด่งดังมากของตระกูลนี้คือ AS365N Dauphin และ AS365N3 ซึ่งพัฒนาขึ้นให้มีสมรรถนะที่ดีกว่าในสภาพอากาศร้อนจัดหรือพื้นที่สูง นอกจากนี้ยังมีรุ่น Panther ที่ถูกดัดแปลงมาใช้ทางการทหารโดยเฉพาะ ติดตั้งอาวุธปืนกลจรวดนำวิถีและระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย ความนิยมของ Dauphin ยังสะท้อนให้เห็นจากการที่หน่วยงานตำรวจและกู้ภัยในหลายประเทศ เช่นจีน ญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา และสหราชอาณาจักรเลือกใช้สำหรับงานที่ต้องการความรวดเร็วและความน่าเชื่อถือ เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ยังถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์ที่มีการออกแบบสมดุลที่สุดระหว่างความเร็ว ความปลอดภัยความคล่องตัวและค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาด้วยเหตุนี้ Dauphin จึงยังคงถูกใช้งานอย่างกว้างขวางจนถึงปัจจุบัน แม้ว่าจะมีเฮลิคอปเตอร์รุ่นใหม่ๆเข้ามาแทนที่แต่ AS365 Dauphin ก็ยังคงมีบทบาทสำคัญทั้งในภาคพลเรือนและทหาร ภาพจำของหลายคนเมื่อพูดถึง Dauphin ก็คือการบินโฉบเหนือท้องทะเลเสียงเครื่องยนต์ที่นุ่มนวลและภาพการกู้ภัยที่น่าประทับใจ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าเฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักรบิน แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและความปลอดภัยสำหรับผู้ที่ตกอยู่ในสถานการณ์วิกฤต ปัจจุบัน Airbus Helicopter ยังคงพัฒนาตระกูล Dauphin ให้มีความทันสมัยมากขึ้นโดยการปรับปรุงระบบอิเล็กทรอนิกส์ การควบคุมการบินและการเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ทำให้ AS365 Dauphin ยังคงเป็นหนึ่งในเฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์ที่ได้รับความเชื่อมั่นจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นภารกิจขนส่งผู้ป่วยฉุกเฉิน การค้นหาและกู้ภัยในทะเลการลาดตระเวนทางทหารหรือแม้กระทั่งภารกิจพิเศษที่ต้องการความแม่นยำและความน่าเชื่อถือ เฮลิคอปเตอร์ Eurocopter AS365 Dauphin ก็พิสูจน์แล้วว่ามันคือหนึ่งในเครื่องที่ดีที่สุดที่มนุษย์เคยสร้างขึ้นมา และนี่คือเหตุผลว่าทำไม AS365 Dauphin จึงถูกจดจำว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ไม่เพียงแค่บินได้ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความปลอดภัย ความมั่นใจและความหวังในทุกภารกิจ